ก็มาตรวจตลาดม่วนอกม่วนใจนะครับริมกวานพะเยาหลังสำนักงานเทศบาลเมืองพะเยาครับโครงการสายตรวจอปรประจำปีงบประมาณ2562นะครับผม ครับซึ่งเป็นการ ทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่มอปรนะครับ ท่านที่เสียสละนะครับมานานแล้วครับ ท่านทำมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ ปัดฝุ่นกันมีส่วนร่วมนะครับ ในการสำนึกรักบ้านเกิดของตัวเอง ครับผม ลุงเป็นไงครับ ปวดขานะครับเนาะ นี่ก็คุณลุงก็ทำงาน ทางบ้านมาทั้งวันนะครับ ทางบ้านทั้งวันก็ออกตรวจนะครับนี่คือจิตอาสานะครับ ของอปพรเทศบาลเมืองพะเยาแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำกิจกรรมเป็นผู้นำครอบครัวตอนเย็นเรานัดกัน ร่วมโครงการสายตรวจรอ ครับร่วมกันทำงานต่างๆ ประจำปีงบประมาณ262ได้ครับได้ครับนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก็ได้ครับนั่งก่อน งั้นคุณ ลุงไปรอที่รถได้ไหม ถ้าเกิดงั้นไม่เดินก็รอที่รถเนาะ นะครับเนาะเดี๋ยวผมไปที่นู่นต่อนะ ปวดขาแกคงขับรถทั้งวันนะครับ งานมันหนักทั้งวันเดี๋ยวผม บอกพี่ชัยโชคก่อน พี่โชคครับ พี่โชคลุงเปียกแกปวดขา ครับมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันแล้วก็
เพราะว่าแกผ่าตัด
แกใช่เราเห็นใจ
แกใส่เหล็กแกใส่เหล็ก
โอ้เหรอครับเอาลืมโอเคครับลุงเปียกใส่เหล็กที่ต้นขาครับพวกเราต้อง save กำลังเรา ลุงครับลุงครับ ลุงใส่เหล็กที่ต้นขาใช่ไหม โอเคครับลุงไม่ต้องเดินแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย ถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้
นั่งรถเอาละ
เชิญครับถ่ายรูปกันครับ